ตึกตึกตึก เสียงฝีเท้ากระแทกพื้น ดังก้องท่ามกลางสายฝน ฝนตกกระหน่ำ ราตรีอันมืดมิดถูกฉีกกระชากด้วยเสียงฟ้าคำราม ก้อนเมฆดำทะมึนบดบังแสงจันทร์ แผ่นดินเย็นเฉียบราวกับสังเวียนแห่งความตาย ฟางเฉิงยืนหยัดอยู่บนขอบหน้าผา ร่างกายโชกไปด้วยเลือด ดวงตาสีโลหิตฉายแววโกรธเกรี้ยวและผิดหวัง เสียงลมหายใจอันหนักหน่วงสะท้อนออกมาในอากาศอันเย็นยะเยือก เบื้องหน้าของเขาศัตรูในคราบสหายกำลังจ้องมองด้วยสายตาอันเย้ยหยัน ฟางเฉิง เจ้าหนีไปต่อไม่ได้แล้ว หยุดเถอะ เสียงหวานแฝงไอเย็นดังขึ้น หญิงสาวในชุดขาวเปียกโชก มือข้างหนึ่งกำกระบี่แน่น ร่างกายของเธอมีชายหนุ่มยืนเคียงอยู่ ดวงตาเต็มไปด้วยความดูแคลน ฟางเฉิงหัวเราะเบาๆ ราวกับสิ้นหวัง ดวงตาของเขาไหววูบก่อนจะเปลี่ยนเป็นความเย็นชา ท้ายที่สุด พวกเจ้าก็เป็นเช่นเดียวกับคนอื่นๆจริงสินะ เขากำหมัดแน่น เลือดไหลซึมจากรอยแผล ฝ่ามือทั้งสองสั่นเทา ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดจากบาดแผล แต่เป็นเพราะศรัทธาที่ถูกหักหลัง เจ้าเป็นอวตารของเทพปีศาจ ชายหนุ่มพูดขึ้น เจ้าจะกลายเป็นภัยในอนาคต ไม่เพียงแค่พลังของเจ้า แต่ทรัพยากรที่ครอบครอง ถ้าเจ้าตาย มันก็จะเป็นตกเป็นของพวกเรา เขาชักกระบี่ออกมา แสงกระบี่เย็นเยียบสะท้อนแสงสายฟ้าในค่ำคืน มันจะง่ายกว่านี้ ถ้าเจ้าแค่ยอมตายไปซะ ฟางเฉิงเงียบไปครู่หนึ่ง เขามองที่คนสองคนเบื้องหน้า คนที่เขาเคยเรียกว่าสหาย แค่ทรัพยากรงั้นหรือ เสียงของเขาเย็นชา แต่ทว่ากลับเต็มไปด้วยความปวดร้าว พวกเราเติบโตมาด้วยกัน ผ่านความเป็นความตายมานับไม่ถ้วน สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมา10 ปี แต่สุดท้าย พวกเจ้าต้องการแค่สิ่งนี้งั้นหรือ น้ำเสียงของเขาหนักแน่นขึ้น ราวกับคมหอกทิ่มแทงหัวใจของทั้งสอง ทำไม ทำไมกัน ทันใดนั้น เสียงฟ้าร้องคำรามลั่นพื้นดินสั่นสะเทือน หินผาแตกร้าวจากแรงกดดันอันมหาศาล ตูม เสียงระเบิดเกิดขึ้น ฟางเฉิงกระแทกฝ่าเท้าลงกับพื้น พลังอันมหาศาลระเบิดออก สายลมพายุพัดกระหน่ำ คลื่นพลังสีดำปะทุออกจากร่างของเขา แรงกดดันอันมหาศาลแผ่ซ่านไปทั่วหุบเขา ระวังตัว พลังของเขากำลังตื่นขึ้น ชายหนุ่มร้องเตือน แต่ไม่ทันไร ชั่ว แสงแหวกอากาศดังขึ้น ชั่วพริบตาเดียวร่างของชายหนุ่มก็ถูกซัดปลิวกระเด็นออกไป กระบี่หลุดออกจากมือ เลือดสาดกระจายทั่วพื้น หญิงสาวรีบพุ่งเข้าโจมตีแต่ ปั้ง ฟางเฉิงเพียงแค่สะบัดมือกระบี่ของนางก็ถูกซัดออกจากมือ นางกระเด็นถอยหลังหลายวา ทรงตัวได้ทันเวลาพอดี แต่ทว่าตากลับเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว นี่มันพลังของเทพปีศาจ ฟางเฉิงยืนนิ่ง กลางสายฝน ร่างกายของเขามีอักขระโบราณ เรืองแสงขึ้นมาอย่างช้าๆ ดวงตาแดงฉานราวกับเปลวไฟโลกัน ถ้าพวกเจ้าคิดจะฆ่าข้า เขากระซิบต่ำ ก็ลองดูสิ ตูม คลื่นพลังอันมหาศาลแผ่ซ่านออกมา กดทับไปทั่วทุกทิศ กระแทกทั้งสองคนจนกระเด็นออกไป แต่แล้วเชาะเสียงดาบแทงทะลุเนื้อดังขึ้น ร่างของฟางเฉิงชะงัก เลือดสีดำกระเซ็นออกมาจากปาก ชายหนุ่มที่ถูกซัดกระเด็นก่อนไปก่อนหน้านี้ กลับมายืนอยู่ด้านหลังของเขาแล้ว เจ้าทำให้ข้าต้องใช้วิธีที่สกปรกจริงๆเลยนะ ดาบที่เปื้อนเลือดอยู่ปักอยู่กลางหลังของฟางเฉิง ก่อนที่จะถูกกระแทกนั้นไปลึกกว่าเดิม ตอนที่เจ้าสูงสุด เจ้าก็คือราชัน แต่ตอนที่เจ้าถูกกดต่ำสุด เจ้าก็แค่ สุนัขตัวหนึ่งเท่านั้น ฟางเฉิงกระอักเลือดออกมา แต่กลับหัวเราะเบาๆด้วยดวงตาอันขาว ของเขาก็หมดลง ข้าเคยเชื่อว่ามิตรภาพสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ แต่ดูเหมือนว่ายุทธภพนี้ยังคงเหมือนเดิม ทรยศหรือหักหลังและผลักให้การตกไปในขุมนรก ชั่ว หญิงสาวกระชากกระบี่ออก เลือดสีดำไหล อาบพื้น พลังปีศาจในร่างของฟางเฉิงปะทุออกมาเป็นครั้งสุดท้าย แต่ในที่สุดพื้นดินใต้เท้าก็ทรุดลง ฟางเฉิงค่อยๆร่วงหล่นใน หุบเหว ที่ ไร้ก้นบึ้ง ดวงตาเขาแปรเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ก่อนที่ร่างของเขาจะหายไปในความมืดมิด ฟ้าผ่าลงกลางหุบเขา เสียงดังสนั่น ทั่วพื้นดิน สายฝนยังคงตกกระหน่ำแต่ไม่มีใครรู้ว่าปีศาจที่แท้จริงเพิ่งถือกำเนิดในห้วงมืด